สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพี่โชคดีครับ และนี่น้องของผม
น้องมีบุญค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนจะมาแนะนำมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่ พุทธศักราช 2564 ครับ
โดยสถานที่จัดกิจกรรมจะต้อง 1. จัดกิจกรรมในสถานที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกภายในศาสนสถาน 2. จัดให้มีจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิของผู้เข้าร่วมกิจกรรม และลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรม 3. มีการประสานความร่วมมือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ร่วมดำเนินการในกิจกรรมด้วยนะคะ และ 4. จัดให้มีจุดให้บริการแอลกอฮอล์เจลและสำรองหน้ากากอนามัยไว้ให้บริการด้วยค่ะ
สำหรับผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั้น 1. ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาร่วมกิจกรรม 2. ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม หรือมีผล ATK เป็นผลลบภายใน 72 ชั่วโมง 3. เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร 4. ถ้ามีอาการไอ จาม เป็นหวัด หรือมีไข้ ให้งดเข้าร่วมกิจกรรม 5. หลังเสร็จสิ้นกิจกรรมต้องปฏิบัติตามหลักสุขอนามัยอย่างเคร่งครัดนะครับ
นอกจากนี้ท่านยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ค่ะ
และนี่คือมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่พวกเรานำมาฝากทุกท่านก่อนเข้าร่วมกิจกรรมครับ
ร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนา สร้างความดี เสริมสิริมงคลทั่วไทย ต้อนรับศักราชใหม่ 2565 นะคะ และพบกับพวกเราได้ใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ